การ์นาโชย้ายแน่งานนี้มีย้ายรวม เก้า ระดมทุนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับเรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับวันนี้กลับมาเข้ารายการซะหน่อยนะครับพิธีกรร่วมที่ห่างหายไปหลาย อี พี นะครับอยู่กับเป้งและอลาโน่นั่นเองนะครับแน่นอนครับก่อนที่จะไปเข้าคอนเทนต์นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ดูแลใบหน้าให้เป้งเนี่ยลงตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับค่อยๆจะผุดผ่องเป็นยองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับกับ Be Yours Clinic บางบัวทองนะครับโบท็อกซ์ร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์นะครับทำเกี่ยวกับคางจมูกเนี่ยรับทำหมดนะครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากบุคลิกที่ดีนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเราหน้าตาดีโลกจะใจดีกับเราเสมอนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับการมีบุคลิกภาพที่ดีถือเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับก็ต้องขอบคุณ Be Yours Clinic ด้วยนะครับที่ดูแลเป้งมาอย่างดีโดยตลอดนะครับอ้าวพี่โน่นะครับใจเย็นๆโอ้โหนี่ยืนแหม่จังก้าเลยนะนะฮะจังหวะนี้ไม่รู้หิวหรือจะไปไหนนะครับแต่ว่าวันนี้มาเข้ารายการต้องอยู่ด้วยกันก่อนนะครับก็วันนี้นะครับไปกันที่เรื่องราวของข่าวของอเลฮันโดร การ์นาโชนะครับทราบว่าแต่ละคนเนี่ยคงจะรู้กันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับดึกมากๆนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็โพสต์นะครับลงในทุกช่องทางนะครับว่าแน่นอนแล้วว่าการ์นาโชเนี่ยย้ายแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าจะไปที่ไหนเท่านั้นเองนะครับก็มีพวกทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกประมาณ สาม ทีมใครบ้างเนาะให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยนั่นเองนะครับเดาไม่ยากครับสายสัมพันธ์เก่าจากเอริกเทนฮากนะครับผู้เป็นหนึ่งในคนที่ดันแล้วก็ปลุกปั้นนะครับการ์นาโชขึ้นมานะครับคือใครปั้นเนี่ยมันก็มันก็ต้องให้เครดิตเนาะเพราะว่าคนที่กล้าที่จะเสี่ยงกับการใช้เด็กเนี่ยนะครับก็ต้องให้เครดิตเขาว่าเขาเป็นคนที่ค่อยๆให้โอกาสนะครับคนนั้นคนนี้ได้เติบโตขึ้นมานะครับหนึ่งในนั้นก็คือการ์นาโชนั่นเองนะครับทีนี้มันก็เป็นบทวิเคราะห์ออกมาแล้วครับจากสื่ออังกฤษว่าการที่การ์นาโชเนี่ยเป็นรายล่าสุดนะครับที่ออกมาเรียกว่ามีข่าวอย่างเป็นทางการแหละว่าจะย้ายทีมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความขัดแย้งที่ผ่านมาในอดีตนะครับกับทางรูเบนอโมริมเนี่ยหรือว่าการหลุดปากในสนามซ้อมของอโมริมว่าแบบพูดกันตรงๆโจ้งๆนะครับต่อหน้านักเตะคนอื่นว่าภาวนาให้หาทีมใหม่ได้กันแล้วกันเนี่ยคือเรื่องจริงอย่างแน่นอนนะครับและคนที่ไม่ยอมลงก็คือทั้งคู่ผู้จัดการทีมไม่ยอมลงเพราะว่าต้องการรักษาห้องแต่งตัวเอาไว้รักษาอำนาจในการปกครองทีมเอาไว้เหมือนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยบอกนะครับว่าจะต้องไม่มีใครใหญ่กว่าคุณนะครับในห้องแต่งตัวเพียงแต่ว่าเซอร์อเล็กซ์อาจจะไม่โดนตั้งคำถามเยอะเพราะเขาประสบความสำเร็จแต่ว่าอโมริมนั้นยังลูกผีลูกคนอยู่ในเวลานี้นะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมก็คือการ์นาโชนั่นเองครับจึงมีบทวิเคราะห์ออกมานะครับว่า การที่แมนยูเนี่ยลงทุนไปกับมาเตอุสคุนญ่านะครับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แล้วก็ไบรอัน เอมบูเอโมนะครับหลังจากที่ยื่นไปเนี่ยนะครับประมาณสัก สี่สิบห้าบวกสิบ เป็น add-on เป็น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะผมจำตรงนี้ได้ไม่ละเอียดนักแต่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทาง เบรนท์ฟอร์ด เนี่ยต้องการ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และดีลนี้นะครับเขาก็คาดว่าจะจบลงได้ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ฉะนั้น หกสิบสองจุดห้า บวกกับ หกสิบ เท่ากับว่าถ้าสองดีลนี้ปิดได้สำเร็จ manchesterunited จะใช้เงินในซัมเมอร์นี้ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สิจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับทำให้ต้องมีการระดมทุนแล้วล่ะตอนนี้การขายก็จะเริ่มสำคัญกว่าแล้วด้วยนะครับในช่วงตลาดนักเตะแบบนี้เพราะว่าเปิดมาก็ซัดเลยจริงๆก็เรียกว่าดีลกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นรายชื่อเดิมๆนะครับที่อยู่ในข่ายว่าอยากจะขายใครอยากจะปล่อยใครแล้วก็เพิ่มการ์นาโชเนี่ยเข้าไปใน list ด้วยนะครับคราวนี้จากที่คาดกันไว้ชัวร์ๆแล้วว่ามีการ์นาโชเพิ่มเข้ามาใน list อีกรายแล้วจากที่เมื่อก่อนนะครับเราก็จะเห็นตายตัวเลยเจดอนซานโชนะครับมาคัสแรชฟอร์ดอันโตนี่นะครับดูแล้วไปแน่ๆใช่ไหมพวกที่เป็นอาวุโสกับที่หมดสัญญาอย่างอีริกเซนลินเดเลฟอีแวนส์อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเข้าไปอยู่แล้วนะครับแต่พวกที่พยายามจะขายเนี่ยจากที่มีสามหน่อนี้นะครับก็เพิ่มมาเป็นอเลฮันโดรกานาโชอีกคนนะครับแต่ว่า ข่าวเนี้ยนะครับเขาก็เป็นเขาเรียกเป็น opinion นะครับเป็นการวิเคราะห์เป็นความเห็นที่เขียนว่าจะมีถึงเก้าคนนะครับที่จะถูกปล่อยออกไปเพื่อเป็นการระดมทุนกลับมาเพราะเขาบอกว่า อย่าลืมว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันยังมีค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนะครับที่แมนยูเนี่ยเป็นไปกับการลงทุนทำทีมในหนนี้เพราะว่าก็จะมีถ้าตอนนี้นับเป็นแปดสิบ เกือบเก้าสิบล้านปอนด์ถ้ายังไม่นับดีลของเอ็มบูโมเพราะว่าก็จะมีค่าตัวของพาทริกดอกูเนี่ยถูกรวมเข้าไปด้วยประมาณไม่เกินสามสิบล้านปอนด์เนาะสำหรับพาทริกดอกูที่ซื้อมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เลยไล่เรียงว่าการที่ทำให้แมนยูเนี่ยมีทุนนะครับมากพอที่จะเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ได้ทีมที่ต้องการนะครับแล้วก็ประคองในเรื่องของสถานะทางการเงินขายเพื่อซื้อใหม่นะครับอาจจะซื้อน้อยกว่าขายออกไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับและตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของตลาดนักเตะที่เกี่ยวกับ FIFA Club World Cup ด้วยรู้สึกว่าแต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเป็นเรื่องของเอ่อจังหวะปิดจังหวะเปิดซึ่งแมนยูเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงเล่นใน FIFA Club World Cup อยู่แล้วนะครับแต่ในเมื่อเขาพูดถึงมาเราก็พูดถึงซะหน่อยว่าตั้งแต่วันที่สิบเนาะวันที่สิบมิถุนายนตลาดนักเตะจะปิดชั่วคราวนะครับแล้วก็จะเปิดทำการอีกครั้งเนี่ยในวันที่สิบหกมิถุนายนตามเวลาท้องถิ่นเพื่อเขาเรียกว่าให้สล็อตของการลงทะเบียนใน FIFA Club World Cup เนี่ยมันชัดเจนนะครับเพราะว่าคุณต้องเรียกมาซ้อมเรียกมาลงทะเบียนลงแข่งขันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าซื้อมาทัวร์นาเมนต์แข่งขันไปแล้วนะครับแล้วคุณค่อย ย้ายมาระหว่างทัวร์นาเมนต์เริ่มมันอารมณ์เหมือนแบบฟุตบอลโลกเริ่มไปอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเรียกนักเตะที่คุณรู้สึกว่าอยากได้มาติดทีมตอนเข้ารอบแปดทีมไปแล้วมันก็คงจะไม่ใช่นะครับแต่อันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแมนยูแต่ว่าข่าวเขาก็เขียนว่ามันทำให้ทุกทีมเนี่ยต้องเร่งในการจะปิดจะขายดีลในในตอนนี้ซึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญก็คือแมนยูต้องขายแล้วครับตอนนี้ต้องขายเพื่อระดมทุนในการซื้อนักเตะที่ต้องการเข้ามาแล้วก็ปรับลดขนาดทีมตามที่รูเบน อโมริมบอกเอาไว้นะครับว่า squad เนี่ยมันอาจจะลดลงเหลือแค่สักยี่สิบห้าคนได้หรือน้อยกว่านั้น ก็ก็หวาดเสียวไปเนาะสักประมาณนั้นนะครับในการ ลงเล่นเฉพาะถ้วยในประเทศนะครับก็จะมีหลักๆสามถ้วยใช่ไหมพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะแบ่งลดหลั่นลำดับความสำคัญลงไปแต่ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูก็ต้องเอาทุกถ้วยนะครับคือถ้าตัดความหวังพรีเมียร์ลีกไปเลยมันก็ไม่ใช่วิสัยของคนเป็นโค้ชใช่ไหมฮะที่จะไม่เอาแชมป์ลีกนะครับที่จะปฏิเสธว่าทีมมีลุ้นแชมป์ไปเสียแต่เนิ่นๆเลสเตอร์ยังทำได้แล้วทำไมทีมอื่นจะทำไม่ได้ถูกไหมก็ต้องทำให้ดีไว้ก่อนแต่ว่าถ้ามองความเป็นไปได้ตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้วยอื่นๆแมนยูก็ถือว่ามีโอกาสฉะนั้นนอกจากต่อลมหายใจทีมต่อลมหายใจนะครับสร้างเก้าอี้ของอโมริมให้มั่นคงยิ่งขึ้นเนี่ยการได้สักแชมป์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นก็คงปรับลดลงมาแต่น่าจะปรับลดแบบไม่เยอะนะครับแต่ว่าคงจะไม่เผื่อขนาดว่ามียูโรปาลีกหรือว่าบอลถ้วยอื่นเข้ามาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยหนึ่งตำแหน่งมีสักสามคนผมว่ากำลังสวยเพราะว่าถ้าตำแหน่งหนึ่งเช่นแบ็กซ้ายมีสองเซนเตอร์แบ็ก มีอ่ามีมีสามคนใช่ไหมเซนเตอร์ใช้สามคนแต่ว่ามีอะไหล่รวมๆอีกสามเป็นหกอันนี้น่าจะพอหมุนได้เพราะว่าเซนเตอร์มันเยอะเนาะแต่ถ้าแบ็กเนี่ยมันน่าจะมีสักฝั่งละสามอะไรอย่างเงี้ยหรือตามตามตำแหน่งที่แบบมันเดี่ยวๆเนาะมันก็ควรจะมีสักตำแหน่งละสองละสามก็อยู่ที่การ manage นะครับ แต่ว่าปรับลดขนาดทีมแน่นอนมาไล่กันไปเลยนะครับรายแรกคือมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะครับที่ จะต้องปล่อยออกจากทีมแน่นอนหลังจากที่ปล่อยยืมไปอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็อยากจะได้ค่าตัวประมาณสักสี่สิบล้านปอนด์โดยทีมที่เป็นข่าวนะครับผมว่าบาร์เซโลนาก็ก็คงอยากได้แบบแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะคือถ้ามาแล้วยอมลดค่าเหนื่อยเนี่ยก็ให้นะครับก็อยากให้แมนมาร่วมทีมเหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังสำคัญในตัวริมเส้นเนาะนะครับซึ่งเดโก้เองก็เคยให้สัมภาษณ์แบบ กึ่งรับกึ่งสู้ว่าเออจะมาก็มาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนา วิลล่าอยากซื้อขาดไหมตอนนี้ชักไม่แน่ใจนะครับแต่ก็นั่นแหละค่าเหนื่อยก็ต้องรับน้อยกว่าเดิมนะครับถ้าคุณยังอยากเล่นในระดับลีกยุโรปลีกสูงสุดนะครับไม่งั้นก็ไปซาอุซะนะครับแต่ว่า จำนวนเงินเนี่ยนะครับค่าตัวที่แมนยูต้องการก็สี่สิบล้านปอนด์นะครับรายที่สองเจดอนซานโชนะครับหลังจากที่ไม่สามารถตกลงกับเชลซีได้นะครับค่าตัวยี่สิบห้าล้านปอนด์ก็ถือว่าปิ๋วไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าได้กลับมาห้าล้านปอนด์นะครับจากค่าปรับที่คุณไม่ซื้อขาดนั่นเองนะครับงานนี้ก็ต้องหาทางเร่ขายแล้วจ้ะไม่ว่าจะเป็นทีมในร่วมลีกนะครับไปสเปนไปเยอรมนีรังเก่าอย่างดอร์ทมุนด์จะเอาไหม หรือว่าทีมอื่นจะอยากได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจะไปร่วมงานกับอดีตเจ้านายที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะคงยากนะครับเพราะว่าซานโชเนี่ยเริ่มทะเลาะเนี่ยไม่ทะเลาะกับอโมริมนะครับทะเลาะกับเทนฮากก่อนนะครับจนนำมาสู่การย้ายแบบ ยืมตัวแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นถูกตัดออกจากทีมในที่สุดนะครับเม็ดเงินอยู่ที่ ยี่สิบห้า ไม่น่าได้เกินนี้เพราะว่าตัวเลขมันนั้นปรากฏไปแล้วไงว่าทั่วสื่อแล้วนะครับว่าแมนยูจะขายให้เชลซีเท่าไหร่คงไปเรียกราคามากกว่านี้ก็น่าจะลำบากก็ต้องตั้งเลขกลมๆไว้ก่อนอันโตนี่นะครับจริงๆเนี่ยค่าตัวน่าจะเท่าซานโชเลยตั้งแต่แรกนะครับถ้าเกิดว่ายังหมุนอยู่แบบนี้ไปเบติสแล้วเล่นไม่ดีนะครับก็คงช่วยอะไรไม่ได้แต่ว่า สื่อเขาเขียนว่าก็ต้องขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เรอัลเบติสครับที่ทำให้ค่าตัวของอันโตนี่นั้นมันดีขึ้นค่าตัวสูงขึ้นนะครับถ้าย้ายหนนี้นะครับจากที่คิดว่า ยี่สิบห้า ก็จะกระโดดขึ้นมาเป็นสัก สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ที่เขาตั้งไว้ว่าจะเป็นค่าตัวของเดอะหมุนในตอนนี้นะครับทีมที่สนใจแน่นอนครับเบติสแต่เบติสอยากจะตัดออกไปเพราะว่าจ้องจะยืมอย่างเดียวนะครับแอตเลติโกมาดริดก็มีข่าวว่าสนใจแต่จริงจังแค่ไหนยังไม่แน่ใจเลยนะครับแล้วก็มีข่าวบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมล่าสุดนะครับปัญหาคือความจริงจังของสองทีมนี้แหละว่าต้องการอันโตนี่มากขนาดนั้นเลยไหมนะครับแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหากับราคาค่าตัวสัก สามสิบ ล้านปอนด์นะครับกับทีมที่ก็ถือว่าเป็นทีมขนาดใหญ่เหมือนกันที่พร้อมจะจ่ายนักเตะที่พวกเขาต้องการนะครับแต่ว่าเบติสเนี่ยคงจะตัดออกไปเพราะว่าเหมือนกับทีมเนี่ยยืนยันแล้วว่าไม่พร้อมจะจ่ายค่าตัวกะว่าคงจะยืมให้สุด สุดสัญญาเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะแล้วก็ไปซื้อในราคาที่ถูกตอนที่สัญญาเนี่ยเหลือปีสุดท้ายผมว่าเบติสเขาเอาเวนี้เวเดียวเท่านั้นฉะนั้นคงจะต้อง มุ่งหวังไปที่ทีมอื่นแหละนะครับที่ต้องการได้อเลฮันโดร กานาโชนะครับกานาโชนี่ก็มีข่าวกับนาโปลีแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับในตอนนั้น สี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมแต่สุดท้ายเนี่ยดีลมันจบลงแบบไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยต้องการประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่นาโปลีเองก็เสียงแข็งครับคือจ่ายแค่นี้ไม่เอาก็ไม่ซื้อนะครับแมนยูก็โอเคเมื่อไม่ซื้อก็ไม่ขายนะครับก็เลยจบลงตรงนั้นแต่ว่าถ้าจะปล่อยตอนนี้นะครับแมนยูก็อยากได้ค่าตัวของซานโชอยู่ที่จริงๆเนี่ยมันเขียนว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เลยนะแต่ผมไม่กล้าฝันไกลผมเอาสัก ห้าสิบ พอเพราะว่านักเตะที่มีปัญหากับสโมสรนะครับแม้จะเป็นดาวรุ่งนะครับยังเรียกราคาได้อีกเยอะสัญญายังเหลืออีกเยอะนะครับแต่ว่าสถานะแบบนี้นะครับมันทำให้ทีมที่พูดคุยเจรจาเนี่ยมันสามารถที่จะ กดราคาได้ว่าเฮ้ยกูไม่ใช้อยู่แล้วนี่ไม่ใช่ว่าไปขอซื้อมาแบบกรณีเดียวกับโรนัลโดอย่างเงี้ยนะฮะเออแต่ว่าคุณทะเลาะกันน่ะคุณไม่ใช้อยู่แล้วอันนี้มันก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยตกลงมาบ้างเหมือนกันนะครับสำหรับในรายของกานาโชนะครับทีนี้พอนอกเหนือจากกานาโชไปแล้วจะมีใครอีกล่ะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ ไม่เอาทีมแล้วนะครับมีปัญหาด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีกลุ่มที่อาจจะแก่แล้วคุณภาพไม่ถึงนะครับผลงานไม่ดีนะครับที่จะต้องถูกปล่อยเพิ่มเติมไปอีกนะครับเอาตายบายินดีนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเป้าหมายการโละของ manchesterunited ด้วยนะครับแม้ว่าในด้านทีมชาติตุรกีเนี่ยจะเป็นเพียงมือสองแล้วก็อยู่แบบไม่ได้งอแงอะไรกับการเป็นมือสองนะครับแต่ว่าจากการที่ให้โอกาสลงสนามบ้างนะครับ คอมเมนต์บางท่านบอกว่าการที่เรามาด่าบายินดีในจังหวะผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะไม่แฟร์กับคนที่เป็นมือสองมาทั้งฤดูกาลแล้วก็เพิ่งจะพลาดหนเดียวเทียบกับโอนาน่าที่พลาดหลายครั้งนะครับแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับแฟนๆอีกส่วนหนึ่งแล้วก็คนเป็นโค้ชหรือว่าคนดูผลงานเขาก็ต้องรู้สึกอีกมุมเช่นกันไงว่าไม่ได้ลงน่ะเข้าใจแต่โอกาสของผู้รักษาประตูมือสองมันมาจากไหนล่ะมันก็มาจากโอกาสแบบนี้แหละฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแบบนี้เนี่ยนะครับคุณต้องคว้าไว้ให้ดีกว่านี้โอเคถึงแม้ทีมจะแพ้เละนะครับตอนนั้นแพ้นิวคาสเซิลเนาะนะถึงแพ้จะแพ้เยอะนะครับแต่ว่าคุณต้องแสดงให้เห็นว่าลูกที่มันโดนแต่ละลูกเนี่ยมันคือลูกที่คุณหมดสิทธิ์ใช่ไหมทั่วโลกนะครับทุกคนมองเป็นตาเดียวว่าหมดสิทธิ์หมดปัญญารับอย่าไปโทษโกเลยนะครับมันต้องเป็นความผิดพลาดลักษณะแบบนั้นแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนั้นมันมีความผิดพลาดส่วนตัวที่แบบนำไปสู่การ error และก็เสียประตูก็เลยทำให้บายินดีเนี่ยอยู่ในข่ายที่จะถูกปล่อยตัวไปด้วยนะครับแล้วก็จะดึงนายทวารฝีมือดีเข้ามาแทนนั่นเองนะครับ นอกจากบายินดีคาเซมิโร่เองเนี่ยนะครับสื่อก็ยังเขียนว่าอนาคตยังคงคลุมเครือเหมือนเจ้าตัวอยากจะอยู่ต่อแต่อโมริมอยากจะปล่อยหรือเปล่าเพราะว่าค่าเหนื่อยก็แพงนะครับอายุก็สามสิบสามแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดกันไปหลายครั้งว่าระบบเนี้ยนะครับไอ้เจ้าสาม สี่ สามเจ้าปัญหาที่เราถกเถียงกันว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยแต่ว่าก็ต้องเดินเวนี้เนี่ย คู่กลางมันต้องพลังงานสูงมากครับเพื่อนๆเราดูลิสบอนเล่นใช่ป่ะคือทั้งไอ้ฮูมานอ่ะกับมิดฟิลด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัวอื่นที่เล่นร่วมกันเนี่ยมันจะยืนเหลื่อมกันแล้วมันจะแบบมันใช้พลังงานเยอะมากแต่ถ้าวิงแบ็กดีเนี่ยมันก็ช่วยได้มันก็ช่วยได้เหมือนมีกองกลางเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนนะครับฉะนั้นดูแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่ไม่แน่นอนว่า จะใช้กำลังแห่งอนาคตก็คือซื้อมาใหม่สักคนหนึ่งอูกาเต้คอลีเยอร์พวกนี้มากกว่าหรือเปล่ากับการจ่ายให้คาเซมิโร่ สามแสน ปอนด์ต่อ week แต่ว่าลงเป็นหลักให้กับทีมตลอดทั้งฤดูกาลไม่ได้ คือมองเรื่องฝีเท้าเนี่ยมันก็อาจจะมองในมุมหนึ่งแต่พอมองเรื่องการจ่ายค่าเหนื่อยกับการใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องนำมาประกอบการพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้กรณีของคาเซมิโร่เนี่ยสื่อมองว่าไม่แน่นอนว่าจะอยู่ต่อหรือไม่อาจจะปล่อยอาจจะขายนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีไทเรลมาเลเซียนะครับย้ายไปคว้าแชมป์เอเรดิวิซีแบบยืมตัวนะครับกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับก็น่าจะ happy ending กับการกลับไปลงเล่นในลีกเดิมนะครับอันนี้ก็ตีค่าตัวลำบากเช่นเดียวกับบายินดีคาเซมิโร่ว่าไม่รู้จะได้ค่าตัวเท่าไหร่นะครับ อีกคนนึงรัสมุสฮอยลุนฮอยลุนที่เป็นข่าวกับอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็มีข่าวอย่างเป็นทางการเลยว่าอินเตอร์เนี่ยเปิดการเจรจาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ค่าตัวสักเท่าไหร่แต่ว่าแมนยูเองก็ เข้าใจถึงสถานการณ์เข้าใจถึงผลงานว่าไม่ไม่มีทางที่จะไปเรียกค่าตัวระดับ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ได้ ก็คาดว่าขอแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็น่าจะเป็นดีลที่แมนยูพร้อมปล่อย แล้วก็พอใจกับการปล่อยหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กออกไปนะครับ ทีนี้นอกจากฮอยลุนยังมีอีกหนึ่งคนนะครับก็คือลุคชอนั่นเองนะครับลุคชอนี่ผมว่า หนักกว่าเมสันเมาส์ตรงที่แก่กว่านะครับแล้วก็ ฟอร์มการเล่นแทบไม่ได้โชว์เลยเมาส์นี่ยังมีแบบวูบวาบมาในยูโรปาลีกบ้างในพรีเมียร์ลีกบางเกมบ้างนะครับแล้วก็ยังโชว์ให้เห็นว่าเอ้ยโดนเสียบโดนอะไรได้แล้วกระแทกได้แล้วคือไม่ได้เปราะบางและกลับมาลงเล่นได้แล้วเพียงแต่ว่าอาจต้องการอีกสักครึ่งฤดูกาลอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อพิสูจน์ว่าเออถ้าฟิตเต็มที่เต็มถังแล้วเนี่ยนะครับมันเล่นเป็นยังไงอาจจะไม่ได้พิสูจน์เพื่อเป็นตัวจริงนะอาจจะพิสูจน์เพื่อให้ได้ขายออกแต่ตอนนี้น่าจะขายไม่ออกฉะนั้นลุคชอเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะว่าจะขายได้ราคาเท่าไหร่กับสภาพที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับด้วยประวัติอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็จำนวนการลงเล่นหรือว่าสภาพร่างกายที่ไม่สามารถเป็นหลักยาวๆได้เล่นวิงแบ็กก็ไม่น่าได้เป็นเซนเตอร์แบ็กด้านซ้ายไม่รู้จะดีแค่ไหนไม่รู้ว่าใจของอโมริมและทีมงานเนี่ยวางแผนไว้อย่างไรกับลุคชอฉะนั้นเนี่ยชอก็เลยอยู่ในข่ายที่จะถูกปล่อยตัวออกไปด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะครับเอาล่ะเรามาสรุปกันอีกทีนะครับว่าเก้าคนนะครับที่ manchesterunited เนี่ยต้องการปล่อยไปมีใครกันบ้างนะครับและคาดว่าจะได้ค่าตัวเท่าไหร่นะครับรายแรกนะครับก็คือมาคัส แรชฟอร์ดนั่นเองนะครับสี่สิบล้านปอนด์นี่คือต้องการนะครับรายที่สองเจดอนซานโชต้องการยี่สิบห้าล้านปอนด์รายที่สามอันโตนีต้องการ สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์รายที่สี่ครับอเลฮันโดร กานาโชต้องการห้าสิบล้านปอนด์แล้วก็รายที่ห้าไทเรลมาลาเซียไม่แน่นอนนะครับเพราะไม่รู้จะได้ค่าตัวเท่าไหร่อันนี้คาดคะเนยาก หก รัสมุสฮอยลุนครับต้องการสี่สิบล้านปอนด์ส่วน เจ็ดถึงเก้า คำนวณค่าตัวไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าไม่มีสื่อใดที่คาดการออกมาว่าจะได้เท่าไหร่รวมไปถึงตัวที่แปลบทความอยู่นี้ด้วยนะฮะกาเซมิโร่เอาตายบายินดีลุคชอไม่แน่นอนเลยนะครับว่าจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเอาเฉพาะตัวที่มีค่าตัวที่ต้องการมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาเฉพาะพวกนี้นะแรชฟอร์ดซานโชอันโตนีกานาโชฮอยลุนคาดว่านะครับราคาที่ตีได้เนี่ยถ้าได้ตามต้องการนะจะได้เงินประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ก็โอเคนะ คือเอาไประดมทุนไปซื้อนักเตะรายอื่นๆได้นะครับทั้งนี้เนี่ยไอ้กองที่เหลือที่ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนี่ยก็ตีไม่ถูกจริงๆว่าจะได้รวมๆเพิ่มอีกเท่าไหร่จะถึงสองก็ควรจะถึงสองร้อยล้านปอนด์เนาะที่ได้กลับมานั่นเองนะครับทีนี้ก็แถมทิ้งท้ายนะครับเพราะเราพูดถึงว่าเอาตายบายินดีเนี่ยเอ่อน่าจะต้องถูกขายไม่ยักมีข่าวโอนาน่าถูกขายไว้เฮ้ย <laughs> อยากให้ขายทั้งคู่เลยมากกว่านะครับอ่ะแต่ว่าจะมีเรื่องของเอมี่มาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับที่ มีข่าวกับ manchesterunited มาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลที่แหมแฟนๆก็แซวว่าไอ้ตอนที่ไปโดนใบแดงไปชนฮอยลุนนอกเขตเนี่ยนะครับ เข้าข่ายด็อกโซเนี่ยโดนไล่ออกเนี่ยนะครับ เหมือนตั้งใจ อยากจะย้ายมาแมนยูหรือเปล่าแจกของขวัญให้อะไรประมาณนี้นะครับแซวกันถึงขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะไปลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับกับทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่นะครับก็ถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันนะครับคือสื่อเนี่ยเวลาออกมา backdrop เนี่ยเขาไม่ถามเรื่องเกมอย่างเดียวหรอกเขาอยากถามเรื่องอะไรเขาก็ถามด้วยทีนี้ก็ไปถามเรื่องการย้ายทีมนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะครับตอบว่า อนาคตของผมเหรอไม่รู้นะผมมาที่เนี่ยเพื่อเล่นทีมชาติและนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมสนใจในตอนนี้ผมอยากจะเปลี่ยนสโมสรหรือเปล่าตลาดซื้อขายเนี่ยเพิ่งจะเปิดดังนั้นเนี่ยมันก็มีอะไรอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยเนื้อข่าวมันจะมีหลักๆประเด็นให้จับแค่นิดเดียวสัญญาของมาร์ติเนสเนี่ยเหลืออยู่กับวิลล่าเนี่ยอีกสี่ปีนี่จึงเป็นจุดแข็งนะครับสี่ปีที่ทำให้ อูไนเอเมรี่แล้วก็วิลล่าเนี่ยสามารถเรียกค่าตัวมาร์ติเนสได้ตามต้องการเลยอายุสามสิบสองปีนะครับคือไม่ต้องถูกบีบว่าสัญญาเหลือน้อยฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับกับการที่จะนำมาร์ติเนสเนี่ยมาลงเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ อย่างแรกเนี่ยแมนยูต้องคงคงจะต้องพยายามโน้มน้าวก่อนก่อนเรื่องจำนวนเงินเรื่องค่าตัวเนี่ยคงต้องเอาไฟเขียวนะครับจากวิลล่าให้ได้ก่อนว่าเออโอเครั้งมันไม่ได้แล้วปล่อยมันย้ายทีมแล้วกันแล้วก็มาคุยในเรื่องค่าตัวกันต่อไปว่าจะตกลงกันได้ที่เท่าไหร่นะครับประเด็นถามว่าสนใจไหมก็คงมีความสนใจแหละไม่งั้นก็คงไม่เป็นข่าวออกมาหนักขนาดนี้นะครับสำหรับเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ถ้อยคำเจ้าตัวเนี่ยตอบกับสื่อนะครับว่าผมไม่รู้นะครับเอ่อยังเกิดอะไรขึ้นได้มากมายตลาดนักเตะตอนนี้ผมมาเล่นทีมชาติเนี่ยมันก็ดูเป็น format ธรรมดาที่นักเตะจะต้องตอบเกี่ยวกับโฟกัสตอนนี้ว่าเออตอนนี้กูเล่นทีมชาติอยู่เออกูคิดเรื่องนี้ไม่ได้นะครับแต่ ผมสังเกตอย่างหนึ่งว่า ถ้านะฮะถ้าเขายัง happy ดีแล้วยืนยันจะอยู่ต่อเนี่ยนักเตะมักจะพูดเลยว่าผมมีความสุขดีกับวิลล่านะเอออาจจะไม่พูดชัดถึงขนาดว่าผมไม่ย้ายแต่อย่างน้อยคำว่ามีความสุขดีกับวิลล่าอยู่ต่อก็ได้อะไรแบบนี้มันต้องมีก่อนมันต้องมีคำนี้ออกมาก่อนแต่ปรากฏว่าคำนี้ไม่มีพอคำนี้ไม่มีแล้วต่อต่อท้ายว่าตลาดนักเตะเพิ่งเปิดเออมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกมากมายเนี่ยก็แปลว่าเป็นการพูดแบบไม่ปิดโอกาสตัวเองนะครับก็คือเปรยๆแหละว่าย้ายก็ได้ก็พร้อมที่จะย้ายทีมเช่นเดียวกันนะครับส่วนไอ้ท้ายข่าวที่บอกว่าเอเมรี่เนี่ยถูกถามหลังเกมที่แพ้แมนยูว่ามาร์ติเนสจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับและแกตอบว่า no way ตอนนั้นมันเอาเนื้อหาสาระไม่ได้ครับคนมันแพ้ใช่ป่ะทีมแพ้แล้วก็ยังมีประเด็นกับผู้ตัดสินน่ะนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ในอารมณ์ที่แบบฉุนน่ะคือแบบกำลังเกรี้ยวกราดฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องอะไรที่มันแทงใจเขาเนี่ยหรือมันน่ารำคาญเขาก็จะต้องตอบแบบตอบแบบไม่ต้องมาถามกูอีกแล้วอ่ะเออไปก่อนนะครับฉะนั้นอันเนี้ยเอาเป็นเนื้อหาสาระมาวิเคราะห์ไม่ได้ต้องไปฟังคำพูดของมาร์ติเนสมาคิดมากกว่าว่าเออโอเคก็มีแนวโน้มที่ อยากจะย้ายทีมนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะครับก็อัปเดตข่าวสารกันไปและกันแนวเชิงวิเคราะห์จากสื่ออังกฤษนะครับก็หวังว่าจะบันเทิงกับการรับชม episode นี้นะฮะกับเป้งจิรายุแล้วก็อลาโน่นะครับแล้วไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับวันนี้ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับชวนเพื่อนมา Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ